สวัสดีครับเพื่อนๆมาแล้วสำหรับเพลงของรุ่น 3 BNK48 ก็ว่าได้จะเป็นอย่างไร MV มาละมา Celebration เพลงโคตร นี้เลยอะ เราได้ดูที่งาน Japan Expo ไปแล้วนะครับแต่อันนี้ขอชัดๆนะ นี่เขามีการแบบเก็บภาพเก่าๆ ของเพื่อนๆรวมๆกันเนาะ ที่เคยถ่ายๆแบบ ความทรงจำ หูภาพยังสวยอะ ผมบอกได้เลยว่าเป็นเพลงที่ดีเพลงหนึ่งของรุ่นเลยอะ แล้วมันเข้ากับยุคสมัยนี้ครับเพื่อนๆ คือแบบ ทุกอย่างดูแบบมันมีการลงทุนอะ โอ้โหโยเกิร์ต ดูตรงนี้ชัด damage ดีมากและล่าสุดเธอเป็น center ด้วยบอกเลย center คู่กับแพนเค้กเพลงซิงเกิลต่อไป ผมรู้สึกว่าการลงทุนกับ MV มันดีมากๆเลย นี่มีรูปกระตรงรูปกระต่ายเป็นเพลงรุ่นที่แบบ grad ที่แบบเดินมาก แล้วเป็นเพลง beat เข้ากับยุคสมัย 2026 จริงๆ คือเพลงดีอ่ะแล้วเหมาะแล้วท่าเต้นแบบ เผ็ดร้อนมาก ผมเสียดายอย่างเดียวอะไรรู้ไหม คนที่ grad ไปแล้วไม่น่าไม่เข้ามาแจมแบบเซอร์ไพรส์บ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีมาเซอร์ไพรส์นะคุณเอ้ย เป็นแบบเซ็กซี่มากเลยอ่ะ ตอนแรกเราดูไปที่งาน Japan Expo ใช่ไหมครับมันไม่ค่อยชัดมากอันนี้ชัดมาก แล้วบนหน้าจอผมนี่แบบน้องทุกคนเผ็ดร้อนแล้วเซ็กซี่ มุมกล้องทำให้ผมนึกถึง แล้วเพลงทำให้ผมนึกถึงวงอะไรนะ SNS อะ ไอซูก้าอะไรสักอย่างเนี่ยเคยฟังมาผ่านๆมา อันนั้นแบบไอเดียแบบมุมกล้องมุมอะไรโคตรดีอะนะ คล้ายๆแบบนั้นเลยอะแนวเพลง วิธีการแบบตัดต่อแบบได้กลิ่นอะ โอ้โหแต่ละคนนะคุณได้ดูดิแต่ละคนคือแบบเผ็ดร้อนอะ นี่เพื่อนมาถ่ายกล้องกันใหญ่ <laughs> ผมบอกได้เลยนะโอ้โหแล้วฮูปแบบเซ็กซี่มากอะเซ็กซี่แบบจิกตายข้างหลังเมื่อกี้ ทุกคนดูสวย ประมาณแบบทุกคนจะสวยที่สุด ก็ซิงเกิลสุดท้ายรุ่น3นะเนาะ เสียดายอย่างเดียวเนาะน่าจะมี guest รับเชิญแบบ ปาเอย่าคนที่แบบ ก่อนหน้านี้ไปแล้วอะไรเงี้ยเข้ามาแบบแอบเต้นเดินเข้ามาแจมอะไรเงี้ยจะแบบ perfect มากๆเลยจบแบบสวยมากสำหรับรุ่น โอ้ทุกคนเซ็กซี่จริง เซ็กซี่ครับ MV ตัวนี้ ดีมากโอ้โห ท้องฟ้าสายดอย สวยครับ เข้าเจ้าแบบโดดเด่น โอ้โห ทุกคนดีมากทุกคนดีอ่ะออกมาดีโอ้โหวันนี้จัดแล้ว โซโล่แล้ว โอ้โห คุณเอ๋ย โหแบบเผ็ดร้อนมาก แบบไฟลุกมากอ่ะ inner ได้มาก ถ้าเซ็กซี่มี100คะแนนผมให้100เต็มเต็มสูบมากเงี้ย ผมว่าเป็น MV ที่ดูรายละเอียดเขาเก็บดีมากแสง น้องๆสวย แต่งหน้าคมๆเซ็กซี่แล้วแบบทุกคนมันออกมาดีมากเลยนะ เขาตั้งใจให้ออกเซ็กซี่เต็มที่เลย ทิ้งทวนก่อนจบ นะครับรุ่น3เนาะ คิดถึงพวกเธอกันนะ อย่างน้องโยน้องแพนเค้กแล้วเพื่อนๆอีกนิดหน่อยยังอยู่ จบไปแล้วนะครับ แอบคล้ายๆ SNS Suga อะไรนิดหนึ่งผมดู MV นั้นอยู่ อะไรนะเพลงของลูกของโจ๊กโซคูอ่ะ วงนั้นน่ะนั่นแหละ จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับแบบปิดนิทาน กระต่ายMV ที่ชัดมาก จบเลยนะครับตามนี้ครับ ก็ เป็นเพลงที่ดี เป็น MV ที่ได้มากๆทุกอย่างดูเผ็ดร้อนทิ้งท้ายทิ้งทวนที่แบบแซ่บมาก สำหรับรุ่น3นะครับอาจจะเสียดายแบบ อาจจะคิดว่าแบบมีเซอร์ไพรส์ใครมาเดินเข้ามาเต้นกันแบบเต็มรุ่น3แบบ full ไม่มีนะครับมาเฉพาะคนที่มีสัญญาอยู่ตอนนี้ตามนั้นก็ประมาณนี้สำหรับการ reaction celebration จบสวยที่สุด จบดีมาก ทุกอย่างไม่ต้องติอะไรเลยแสงดีเต้นดีน้องๆสวยสวยแซ่บส่งท้ายแล้วเพลงมันดีมากๆ beat คือใช่ เหมาะกับเป็นเพลงยุค 2026 จริงๆ MV ตัดต่อได้สวยมากยอดเยี่ยม สุดยอดพวกเธอจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราสำหรับรุ่น 3 นะครับ BNK48 เจอกันใหม่เรียกชนะไปก่อนแหละครับ